ค่ะก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนคุณป้ามีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ อ๋อปวดเข่า
ค่ะปวดเข่า
แล้วก็ปวดแล้วก็เส้นปวดในเส้นเป็นเส้นเนี่ยปวดเข่า
อ๋อค่ะ
เดินตอนนั้นเดินไม่ได้เลย
อ๋อเดินไม่ได้เลยใช่ไหมคะค่ะค่ะ
ค่ะเดินไม่ได้เลยค่ะแล้วก็เคยไปหาหมอหมอหลังอะนะ
ค่ะ ค่ะ
กินยามาแต่ก็ยังไม่หาย
อ๋อค่ะ
แล้วเคยไปหาหมอนวดนี่นั่นก็ไม่หาย
อ๋อค่ะ
ก็ดี
ค่ะแล้วรู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนนี้ได้ยังไงคะ
ตัวเนี้ย พอดีหลานสาวมา
อ๋อหลานสาวให้มาทานใช่ไหมคะเนี่ยค่ะคุณป้าก็ทานจริงนะคะตอนนี้ทานหมดไปกี่กล่องแล้วคะ
ค่ะค่ะทานค่ะ ทานค่ะ สองกล่องค่ะเหลือเนี่ยครึ่งแผงเนี่ยแหละค่ะหลังจากทานแล้วไม่
อ๋อ จ้ะการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ปวดเลยค่ะ
อ๋อไม่ปวดเลยนะคะสามารถเดินได้
ไม่ปวดเลยค่ะ ใช่ค่ะเดินได้ตัวตรงแล้วก็ไม่ต้องใส่ข้อเข่า
อ๋อแต่ก่อนก็คือว่าต้องใส่ข้อเข่าช่วยพยุงเข่าใช่ไหมคะปวดขานะคะ
ทุกทีจะ ค่ะค่ะช่วยพยุงเข่า ค่ะตอนนี้แบบ
ค่ะตอนนี้เห็นบอกว่าเมื่อก่อนมีอาการแสบปวดมันมีอาการเสียวตรงหัวเข่าด้วยใช่ไหมคะ
ปวด ใช่ใช่ใช่เดินเนี้ยแป๊บแป๊บเลยอะ
อืมค่ะ
ข้อเข่าเนี่ย
ค่ะแต่หลังจากทานแล้วไปประมาณกี่กล่องคะที่ว่าอาการเสียวนะหายไป
เออ ค่ะ สองกล่องค่ะ
อ๋อ2 กล่องนะคะ
สองกล่อง
นี่ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะคะของผู้ที่มีปัญหากระดูกไขข้อเสื่อมนะคะคุณป้าตัวจริงเสียงจริงยืนยันจากผู้ใช้จริงนะคะ
ค่ะ ค่ะ